สวัสดีครับผมวันนี้เรามาที่แอป Snapchat นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบใบหน้า Anime นะครับ แล้วก็ใส่ background Anime นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราใช้หลายแอปหน่อยนะครับ เพื่อนๆ ที่เคยดูช่องผมมาน่าจะพอที่จะตัดต่อแล้วก็ทำหลาย ๆ แอปได้บ้างแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เดี๋ยวไป พยายามไปช้าๆเลยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาที่ Snapchat ก่อนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่เราจะมาถ่ายรูปก่อนนะครับ เราถ่ายรูปเป็นหน้าการ์ตูน Anime ก่อนนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วก็ search นะครับคำว่า Anime Style นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ที่เคยสอนไว้นะครับ ด้านบนนะครับ โอเค เลือกไปที่เลน Anime Style ครับ กดเข้าไป นี่ครับมาแล้วครับ อ่าเพื่อนๆก็ถ่ายรูปเลยครับ วางมุมดีๆครับ แต่ว่าพื้นหลังครับ แนะนำว่าเอาพื้นแบบสีเดียวแบบนี้ครับ มันจะตัดง่ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวหามุมนิดนึงครับ อ่าถ้ามุมมันดีหน้าเราก็จะหล่อครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ กดถ่าย อ่า ได้แล้วครับ กดถ่ายแล้วครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรานะครับ บันทึกก่อนนะครับ กดบันทึกด้านล่างซ้ายนะครับ แล้วก็ ไปที่เลนก่อนครับ เพื่อที่จะไปเซฟรูปออกมาก่อนนะครับ อ่าไปที่เซฟรูปออกมาก่อนครับ หรือว่าเมื่อ จะถ่ายรูปก็ได้นะครับ เนี่ยเลือก Camera Roll ตรงนี้ก็ได้ครับ มันก็จะมีรูปที่เราถ่ายไว้ในเครื่องนะครับ เพื่อนๆก็เลือกได้เลยครับแบบเนี้ย เอาไปแต่งก็ได้นะครับ อ่าแล้วแต่เลยครับ แล้วแต่ผมเอารูปที่ถ่ายแล้วแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ เอ่อจะทำแบบผมนะครับ ไปที่รูปตรงนี้ครับรูป แล้วก็เลือกครับ อ่าทีนี้กดสามจุดด้านบนขวานะครับ แล้วก็ ส่งออกนะครับ กดเข้าไป เลือกดาวน์โหลดครับ มาแล้วครับ มาที่เครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ มาหรือเปล่า นี่ครับมาแล้วอย่างเท่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปหา wallpaper นะครับ เราจะใช้ เอ่อตัวนี้ครับ เราจะใช้ Pinterest ครับ กดเข้าไปครับ Pinterest อันนี้ผมก็เคยรีวิวไว้แล้วนะ ไปลอง search ดูได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะไอ้นี่ให้ description ให้ครับ search เลยครับว่า Anime Background นะครับ มาแล้วครับ ก็จะมีพวก background ให้เรานะครับ เมื่อกี้มันสีประมาณนี้ใช่ปะ เอารูปไหนดี รูปนี้แล้วกันครับ มันน่าจะเข้ากับสีแบบนี้ ทีนี้ก็กดบันทึกครับ กดด้านบนนะครับ ที่เป็นสามจุดด้านบนขวาครับ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปครับ ปุ๊บ มาแล้วครับ ทีนี้ไป PicsArt ครับ สามแอปนะครับเพื่อนๆ ผมเคยสอนไปหมดแล้วนะ เพื่อนๆ น่าจะลองทำเป็นแล้วนะ ในการที่จะรีมิกนะครับ เดี๋ยวหลังๆมันจะเป็นเรื่องของการรีมิกหลายๆแอปบ้างครับ ปิดก่อนนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ บวก ไปเอารูปเอ่อ Anime มาก่อนครับ ที่เป็น background ก่อนนะครับ มาแล้วครับ background ทีนี้เราก็ไปเลือกรูปเรามาครับ ด้านล่างครับ เลือกเป็นเพิ่มภาพถ่ายครับ กดเข้าไป เลือกตัวเราครับ เปิดเพิ่มเข้ามานะครับ ซูมหน่อย อ่า นะครับ กดยังลบนะครับ ข้างบนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกบุคคลครับ เรียบร้อยครับ มันตัดให้แล้วครับ ตัดอย่างเนียนนะครับ ทีนี้ก็ซูมให้มันพอดีครับ อันเนี้ยถ่ายแคบไปครับ ต้องถ่ายมันกว้างๆหน่อย เพื่อนๆก็ถ่ายให้มันกว้างๆนะ อย่างเงี้ย เห็นปะโอ้แต่ผมหล่อมากเลย ชมตัวเองซะแล้ว อ่ะ เนี่ยครับ ทีนี้ไอ้ตัว layer เราเนี่ย เราก็สามารถเลือกปรับสีปรับอะไรได้นะครับ เนี่ย ปรับ ปรับสีก่อนนะ เพราะ เพราะรูปออกมามันจะเหลืองๆนะครับ เราก็ปรับหน่อย ให้มันสว่างขึ้นนะครับ นี่เห็นป่ะ ปรับอุณหภูมิมันก็จะ มันก็จะสว่างขึ้น อ๋อ หล่อจัด หล่อจัดนะครับ เลือกเลยครับ ปรับให้แบบลายเส้น Anime ที่เพื่อนๆชอบนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ได้แล้ว กดนำไปใช้ทีนี้อาจจะต้องกดอีกทีครับ มันรวมรูปแล้วนะนี้ นี่ก็ใส่เอฟเฟกต์รวมครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ครับ ใส่เอฟเฟกต์ก็ได้ครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เลือกข้างล่างเป็น เอฟ เอ็กซ์ ครับ เนี่ยก็ปรับให้มันเป็นโทน โทนเดียวกันครับ ป่ะ อย่างเท่ครับ Anime ของเรานะครับ คำว่า ที อาร์ วาย คือเสียตังค์นะครับ มันจะเข้าสู่โหมดของ PicsArt Go ครับ ให้เราเสียตังค์นะครับ ไม่ต้องไปกดนะครับ ของฟรีมีเยอะแยะครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ อ่า อันนี้สวย เอาอันนี้ เข้มๆหน่อย เห็นไหม สวยไหม กดนำไปใช้ครับ ไอ้พวกนี้ก็อยากแต่งอะไรต่อแต่งได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ อยากแต่งอะไรต่อแต่งได้หมดเลยนะครับ อย่างพวกหน้ากากแบบเนี้ย ใส่แสงใส่อะไรให้มันดูเป็น อุ๊ย อันนี้สวยจัง อ่า ใส่อันนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมเลือกยังลบข้างบน ผมจะลบภูกันด้านล่างนะครับ ไอ้เลือกยังลบครับ ก็ลบออก ผมจะเอาข้างหลังเป็นแสง นี่เห็นปะ ข้างหลังเป็นแสงให้มันสะท้อนมา โอ้โห สวยจัดเลยอะ สวยจัดเลย ถ้าใช่มันปรากฏมาก็เลือกเป็นภูกันนะครับ กลับมา นี่ครับ ว้าว ว้าว โอ้ ผมนี่สุดยอดครับ สุดยอด ก็ถูกไป นี่ครับเรียบร้อยครับ ใส่ตัวหนังสือไหมนะครับ ใส่ตัวหนังสือไหม กดนำไปใช้ก่อน ตัวหนังสือนะครับ ใส่ข้อความก็ได้นะ อ่า Hi ไม่มีคำจะใส่แล้วหรือไง มันมีคำภาษาญี่ปุ่นไหม ปิดก่อน ไปที่สติกเกอร์ด้วยกันครับ สติกเกอร์ด้านล่างนะ โอ้ ผมยิ่งแต่งยิ่งมันครับ เลือกเป็น Japan Japan Text อ่า Japan Text ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรครับ ใส่ไปก่อนเนาะ <laughs> ไม่รู้ ถ้าแบบความหมายแบบผิดพลาดประการใดผมขอโทษนะ ผมไม่รู้ความหมายนะครับ ใส่ใส่ไปก่อน ใส่ใส่ไปก่อน อันนี้ไหม โอ้ ไม่เอา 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 สีมันเกินกันไปครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ไหม ไม่รู้ ใส่ไปก่อนอะ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ใส่ไปก่อน <laughs> มันว่า มันอ่านว่าอะไรครับ ใครเรียนญี่ปุ่นมาบอกผมหน่อยนะครับ มันมีอะไรอีกอะ เออ อันอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า ไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย ป่ะ เออ เออ ยิ่งแต่งยิ่งมันครับ โอ้ คลิปนี้ยาวแล้วครับ ยิ่งแต่งยิ่งมัน <laughs> โอเคนะ โอเค โอเค ผมว่าประมาณนี้แหละ กำลังเนียนเลย เป็นการแต่งที่สุดยอดมากๆนะครับ กดถัดไปนะครับ กดบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ลองเล่นดูนะครับ ไม่น่าจะยากเกินไปนะเพื่อนๆนะ โอเคนะ ลองเล่นดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ